การนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ โอเบคอวอร์ด ปีการศึกษา 2564 ประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ประวัติส่วนตัว นายชุติพงษ์ จิตมั่น ตำแหน่งครู วิทยฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเขาบ่อ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 1 การศึกษา วิทยาศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาสถิติประยุกต์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราช พุทธศักราช 2549 ศึกษาศาสตรมหาบัณฑิต สาขาวิชาบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี พุทธศักราช 2555 การรับราชการ ปฏิบัติหน้าที่การจัดการเรียนการสอน บรรจุในตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2553 ได้รับเลื่อนตำแหน่งครูคศ1ในวันที่ 1 กรกฎาคม พุทธศักราช 2555 ได้รับเลื่อนตำแหน่งครูชำนาญการ ในวันที่ 4 กรกฎาคม พุทธศักราช 2559 ได้รับเลื่อนตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ ในวันที่ 26 ธันวาคม พุทธศักราช 2562 ประสบการณ์การทำงาน ครูผู้สอนรายวิชาคณิตศาสตร์ โรงเรียนบ้านเขาบ่อ หัวหน้างานบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านเขาบ่อ คณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันทักษะระดับเครือข่าย เขตพื้นที่การศึกษา และระดับภาค ผู้เชี่ยวชาญในการรายงานผลงานทางวิชาการของเพื่อนครูและในเครือข่าย ชุดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 เรื่องระบบจำนวนเต็ม KAN ยกกำลัง 3 โมเดล Knowledge มีความรู้ทางวิชาการ Know how รู้วิธี มีความรู้ครอบคลุม Knowing มีความรอบรู้ Awareness มีความตระหนักรู้ Attitude มีเจตคติที่ดี Attempt มีความพากเพียร Now เท่าทันโลกปัจจุบัน New ตื่นตัว รับสิ่งใหม่ๆ Non-stop ไม่หยุดนิ่ง กระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบบันได 5 ขั้น ขั้นที่ 1 การตั้งคำถาม สมมุติฐาน ขั้นที่ 2 การสืบค้นความรู้และสารสนเทศ ขั้นที่ 3 การสร้างองค์ความรู้ ขั้นที่ 4 การสื่อสารและนำเสนออย่างมีประสิทธิภาพ ขั้นที่ 5 การบริการสังคมและจิตสาธารณะ กระบวนการจัดการเรียนการสอน ตัวอย่างแผนการจัดการเรียนรู้ การเผยแพร่และพัฒนานวัตกรรม 1. จัดทำเอกสารให้ครูในโรงเรียน 2. ผ่านทางสื่อออนไลน์ต่างๆ เช่น Facebook เว็บไซต์ต่างๆ เป็นต้น 3. การจัดประชุม สัมมนาครูภายในโรงเรียน และเครือข่ายสถานศึกษา 4. การศึกษาดูงานของคณะครูโรงเรียนต่างๆ ผลที่เกิดกับผู้เรียน เด็กชายกฤษณะรักษาทรัพย์ ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผลการพัฒนาตนเอง นายชุติพงษ์จิตมั่น ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทองชนะเลิศ กิจกรรมการแข่งขันสร้างสรรค์ผลงานคณิตศาสตร์ โดยใช้โปรแกรม GSP ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นายชุติพงษ์จิตมั่น ได้รับรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน กราบขอบพระคุณ คณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่าน